แฟนลูก เอาเหล้าไปดื่ม แฟงมานี่มา
ไอ้ยา
แฟรงค์นี่คือใคร
แต่คือผู้ชายมาจากอีสานหนุ่มอุดรวิ่งก็อีสานปฏิบัติเดียวกันเลย
โอ้
เอาเหล้าไปดื่ม
ใช่ เราไม่ต้องถึงนะ
เราใหญ่พี่น้องจอน
จอน
โอ้พี่จอน เอาเหล้าไปดื่มไปแป๊บนะ
เจออย่างใต้ พี่จอนเราไปดื่ม
จอนพวกเราเล่าอย่างหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
ชีวิตของฉันจำไว้นะเก๋ ไม่ว่าสุดท้ายวินาทีมันจะไม่เหลืออะไร แต่ฉันเหลือแน่
อุ้ยโพสไปเลย
เหลือความสะใจกับผู้ชายอย่างเธอไง
พี่ซาร่าผมอย่างเธอแบบนี้ ผมไม่เคยเกี่ยว ผมเป็นน้องพี่ซาร่าตลอด
ฉันไม่เคยวอรี่มากมายกับพวกน้องชายหรือพวกผู้ชายอย่างเธอ
รักตลอดเลยพี่สาวคนนี้
จะรักจอนมาก
ลูกใครอ่ะ
แต่พอดีเมื่อวันคืนนี้คุยกับเขา เมียเขามานั่งโต๊ะฉันก็มีความรู้สึกว่า ไม่ใช่อ่ะ จะไม่ชอบเนี่ยมันทำไปที่นี้
เนี่ยลุงเบิร์ดเลย
ไปบอกกับเมียเธอ ถ้ารักฉันเลิก กล้าเลยเขาไหม กล้าเลยเขาไม่จอง
โอ้ย จอนโชว์หน้าอกด้วยอ่ะ โอ้ย โอ้ยสยิวกิ้ว
นี่มันจะบอกว่ารักฉัน
มันรู้ว่ามันชอบตลอดเนี่ย
เลิกกับเขาสิ
ลูกใครเนี่ย ลูกใคร
ฉันจะไม่คุยกับผู้ชายคนไหนในชีวิตของฉัน
โอ้ป่านนี้ยังไม่นอนทีนะ
อยู่ไม่นานหรอกชีวิตของฉัน
ไอตัวเล็ก
ละอายตัวเองที่พูดคำนี้
ไป
บอกได้เหรอครับ และจัดงานแต่งงานที่หัวกงซี๊ใหญ่ที่สุด
เหรอ
ไม่พอหรอก
ไม่พิซซ่า
ไม่พอที่นั่งเนี่ยข้างวงการไม่พอเก๋แต่
พิซซ่านะ แต่พิซซ่าที่ผมพูดในฐานะน้องนะพิซซ่า
ถ้าฉันจะประกาศแต่งงาน โตดีพอ
พิซซ่ารุกเร้าเกินไปเนี่ย ผมพูดในฐานะน้องนะพิซซ่านะ
เวลาฉันเหลือไม่มาก ฉันไม่เหลือให้ใคร
พิซซ่า
หมอยขึ้นขนาดนี้ยังไม่รู้ว่าต้องการอะไรเดี๋ยวมันจะรอเวลามากมาย
ก็ต้องเขาต้องมีเวลาหน่อยพิซซ่าสักนิดหนึ่ง
โอ้อย่าหึ่งเลย ออก
ไอ้อย่างพิซซ่ามันต้องให้เวลาช่วยกันนิดนึง
เจ๊อยู่ ให้โทรศัพท์อีกเครื่องนึง แม่ไม่ถูกตำรวจจับตัวไปหากูไปเสียก็โรงพักเราอายที่บ่ายแล้วก็ไป มันถูกจับมันตรงไปหากูสอนหนังสืออยู่มึงอย่ามาต้องโทร ทั้งหมวกไม่เป็นขี่ไม่มีทะเบียนเหี้ยไม่กูปวดหัวกู แต่มันก็โอเคละก็เอาเก่งเนียนะ
โอ้ย
เห็นไหม เป็นเวลาขอเวลาสักหน่อย
รักกันมาก
โอ้โห สวดยศ
บอกกับเมียเธอให้เลิกกัน
พี่ซาร่าถ้าเป็นแบบนี้พี่ซาร่าบังคับเกินไป ต้องให้เขา
คนเราต้องรู้สิต้องการอะไรเก๋
คุณเก๋
ถ้าจะไปเรียนสองแคม แต่ไม่ชอบ
เก๋พูดอย่างนี้
จะไปเหยียบเรือสองแคม ถ้าอยากได้หมวกนี่ไม่รู้ก็อะไรนะ
โอ้โหสวยจริง
คนสวยไหนก็สวยนะ
ๆโอ้ย สี่กิ้ว
ทำไมทำอย่างนี้อ๋อ เนี่ยลูกมาแล้ว
อย่างนี้ก็พอเลย
ลูกหน่อยเถอะ
ได้โอกาสไอ้นี่ได้โอกาส ไอ้นี่ได้โอกาส
พี่จอนไปแล้วพอ
ถ้ามีลูกก็พอกันพอกันเลยเปิด
จบ
เอาแบบว่า เดี๋ยวเราปิดเอาไว้
ตุกกี้ไม่มี ตุกกี้ไม่มี มาทำไมมาช้าไว้เพื่อน
ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ยนี่นี่ นี่นี่
พ่อเหรอเห็นยกมือกันนะ
นี่นี่นี่ มองกล้องหน่อยลงมองกล้องหน่อยนี่นี่นี่ เอ้ยมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย โอ้ยกองแตกวางได้เร็วเดี๋ยวเลย นี่ นี่เอ้ นี่นี่
ไอ้ยาเลย ไม่นี่ก็ ไอ้ยาเลย
นี่นี่ เอ้ มองกล้องหน่อยตาเอ สักเก สักเก
ได้ไม่นานนะ